เอา
นิดหน่อยค่ะ
เป็นไรลูก
เบื่อลูกทิ้งลูกไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เอา มาไว้นี่เลยมั้ย
น่ารักอะ
เดี๋ยวมันก็นั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะทับมันอย่างเงี้ยต้องดู
มันจะทับเพราะไอ้นี่มันอุ่น
จะปล่อยเขาอย่างนั้นเหรอ
ไม่มันคือมันคงงงๆอยู่อะนะตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแม่ดีหรือไม่ดีใช่หรือไม่
งั้นพี่เอานะ ไม่เอาหรอกหนูเอาแค่หนูจองตัวนี้ก็แล้วกัน
หนัง
หนูขอตัวนี้จะเลย
เห็นไหม
โอล
หนูขอตัวีนี้
โอริยาลูกตอนนี้เขากำลังห่วงลูกเขาอยู่ลูก
แล้วตัวนี้มันจะร้องกรี๊ดไปถึง
ห่างได้ไม่นานเลย
โอ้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 
ไหนเนี่ย
บังข้างหลัง
โอริยา ยาลูกสัญชาตญาณของเขาเขาจะทำของเขาเอง ทำไมมันถึงไปตรงโน้นทีตรงนี้ทีเดี๋ยว
ตอนแรกมันก็พยายามจะคาบลูกมันนะแต่มันก็ไม่กล้าคาบ
อืมโอ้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 ยลูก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 
อ้าวมันกลิ้ง
เอาปัญหาคือมันจะไปไว้ส่วนไหนของมัน
นี่ตัวนี้ตัวสีดำ
ก็คงจะอย่างนี้แหละคอยดูว่าคราวหน้า สงสัยไอ้ตรงนี้ก็คงต้องเอาออกอะ
เอาออกค่ะให้
ต้องหาอะไรมา
นอนอย่างนี้
อะไร
ปู
มันมุดแบบ
กลัวอย่างเดียวคือ
ฉี่แน่นอน
นี้ใช่ไหม มันมุดอย่างนี้ใช่ไหม
กลัวทับลูกเรื่องลูกไง
ทับลูกตัวเองนะคะค่ะ เดี๋ยวลูกก็ไม่โผล่หน้ามาตานะ สะนูโอเค ดีมากเลยค่ะ ไปแล้ว นุ่ม แล้วมันพันกันยังไงนะเนี่ย
เอาไงจะให้เข้าไปข้างในใช่ไหมหืมหรือไงตกใจ
ดู ย่าดูดิ
ไงลูก
แล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
สงสัยจะบอกกูก็เหนื่อยแล้วมั้ง ขอพักสักครู่
เอาแต่นอน ตัวนี้เอาแต่นอน
ไม่ใช่มึงมาเปลี่ยนที่หาเรื่องเบ่งอีกตัวหนึ่งนะโนนะ
ตัวนี้เอาแต่นอน ลูกแม่ไม่มาหาเราจ้ะ
ไปก็กลับมาโนเอ้ยรู้ตัวไหม
ยากเย่ก็ไป
โอ้ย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 
เนี่ย
น่าจะหมดแล้ว
โอ้ย
สบายนะนะนะ
เพิ่งออกได้ไม่กี่นาทีมั้งเนี่ย
อืม
นานค่ะรอบแรกค่ะตัวแรกนานที่สุดแล้ว
เหรอไอ้ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนออกก่อนตัวใหญ่ปะ
ตัวสีทองอะค่ะ
อืม
ทองล้วนเลยทองดำตัวที่สองอันนี้ทองแดง
แต่นี้ก็หาจะกินอย่างเดียวนะพวกเนี้ย
ตรงนี้ก็ต้องเลย
ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายตัวที่สาม
อืม อืม
ตัวสุดท้ายต้องฉลาดมากกว่าเห็นไหม
อืม
แต่พวกนี้ไม่ยอมขยับแต่ตัวเนี้ยขยับ นั่นเนี่ยมันมุดไปตายคมแม่ แม่ครับอย่าทับผมได้ไหมครับผมเจ็บครับแม่
สงสัยต้องให้เอาพื้นที่ที่แคบมันอะ
ก็ตอนแรกมันก็ไปอยู่ข้างในนั้นนั่นแหละแต่เผอิญมัน
แม่ขอโทษจะรู้
มันคลอด
ค่อยตัวหนึ่ง
แม่ให้ลูกอย่ากินหยาบอยู่นะจ๊ะ
พวกหนูก็เลยอุ้มแม่ออกมาที
อ๋อ อืมเออให้กำลังใจลูก ให้กำลังใจ
นี่นะ